ได้รับเพื่อน ตกใจไอ้ตัวเหลืองมากเลย
จริงพี่นามิ
คำเตือน
ใช่ไหม
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
Bye, have a great time.
เฮ้ยควีน
ไม่ออกตรงนี้ไม่ได้
มันไปไม่ได้ไม่ใช่เหรอคะมันทางตันไม่ใช่เหรอห้องนี้เราเคยหนีเตยเยอร์มา
มันออกได้ค่ะ
มันออกไม่
แต่เหมือนว่าประตูมันปิดผมไม่เชื่อคุณอามิดูดิ
มัน
แบบมันออกได้
อ้าวเออใช่ใช่เหรอคุณเออใช่จริงด้วย
เหมือน
เอาทำไมประตูปิดล่ะคะมันก็ไม่มีใครกด
เราต้องไปทำอะไรสัก
อ๋อโอเคโอเค
ทุกคนคุณอ้อจะห้าผม
ไม่ไม่คุณอ้อเป็นคนดีเรารู้โลกคุณอ้อ
โอเค
อ๋อ
ประเด็นคือคาฟีเขามาหาเราแล้วเขาก็พูดว่าผมอยากโดนอมจังเลย
พี่คุณอย่าอย่าไปพูดจาอย่างนั้นได้ไหมคะ
อีตอบเป็นอีตอบ
ผมบอกว่าแบบอยากโดนกระทุ้งแบบกินเข้าไป
อะไรนะ
อะไรครับ
มึงดูก่อนว่ากูกดอะไรกูกดกระดิ่ง
อ๋อ
เรียบร้อยอ้าวแล้วใครฆ่าน้องเค้กอะ
อ้าวแล้วทำไมแคนาเดียนไม่เด้งอะ
พี่พี่เค้กเป็นคู่รัก
มีสองอย่างระเบิดกับไอ้นี่
ไม่ระเบิด
ระเบิดกับมืออาชีพ
อ๋อเออว่ะไม่ระเบิด
เราหาชื่อ
ไม่ฐานเสียงตลอดเลย
อย่าโหวตเราค่ะ
อ๋อ
เราโหวตคุณ
ต้องทักท้วงเดี๋ยวลองทักท้วงพี่หน่อยนะคะว่าชื่ออะไรเมื่อกี้มีมีคนที่พี่ไม่ได้รับแอดอยู่เหมือนกันพี่พี่ไม่รู้จักอ่ะ
ไม่ทางตัง
เอ้ยเรามาเจอกันอีกแล้ว
ทางออกได้แล้ว
ไหน
นี่ทำอะไรอ่ะ
เช็ดโคมไฟไงคะทำไมเหรอคะ
ไปคุยกับลากมะม่วง
ไม่ใช่คู่รักหรือเปล่าทำไมมันแด้ดิ้นตรงหน้าเลยคุณอ้อเห็นปะ
เป็นนาเดียนแน่ๆเลย
เราเห็นอยู่ว่าใครเป็น
เฮ้ยทำไมทำไมเจ้ากล้วยอยู่ดีก็คอขาดไปเลยอะแต่ไม่เห็นใครเลยอะเห็นขาดต่อหน้าเลยอะ
เปล่า
ล่องหนหรือเปล่า
คู่รักหรือเปล่า
แต่ไม่เห็นมีใครตายคู่กับเจ้ากล้วยเลยอะ
คอก็ได้
พี่พี่
คุณตูนปะหรือเปล่า
ปีนออฟโดโดไง
หรือเขาตายก่อน
ก็เป็นไปได้
เฮ้ย
ไม่ล่องหนนะแต่เคน
ถ้า
ไม่ล่องหนก็
ไม่ล่องหนก็คู่รัก
ใครเป็นล่องหนอ่ะสอนเราหน่อย
ฮะ
เอ้ยมาให้เราดูหน่อย
ก็เปิดมาคุณบอกเราอย่างนั้นอ่ะ
บอกคุณว่า
คุณอ้อมันพูดว่าอะไร
เขาบอกเราว่าเขาหาคู่รักอ่ะคุณมาบอกแล้วคุณเจ้ากล้วยกับคุณเป็นคู่รักหรือเปล่า
เราจะบอกคุณทำไมเราบอกคุณไม่ได้บอกความจริงคุณเราก็ตายดิเราเคยบอกความจริงแล้วคุณก็ตาย
แต่เราบอกความจริงอีกแล้วนะสองคนนี้อีกแล้วนะสองคนนี้ต้องทดไว้ก่อนนะ
หลอกเราอีกแล้ว
คุณคุณกับคุณอ้อไม่ได้แอบไปนี่ใช่ไหมคะ
ไปไม่ได้เหรอ
จุดไฟก่อนคุณดีม
Hello there.
เตยมึง
กดทำไมจ๊ะ
เมื่อกี้ใครอยู่ในในเอ่อห้องเรียนบ้าง
คุณดิมเราอยู่กันในไหน
ไม่อยู่
ทางเข้าอุโมงค์
อยู่ทางเข้าอุโมงค์ของคุณนามิแล้วก็เดินไปที่หลุม
เขาหนีเราเขาไม่ยอมช่วยเราจุดไฟทิ้งเราจุดไฟอยู่คนเดียวสันหลังวาบเลยโอ้โห
มันจุดยากแล้วก็เลยไม่จุดเลย
ผมอยู่แต่ผมจุดไฟอยู่ ไม่ขีดมันด้าน
คุณการกับที่ชื่อว่าจุดอยู่ในห้องเรียนนะฮะแล้วผมเห็นว่ามีซาโบ
โอ้ยแต่ก็น่าสงสัยสองคนนี้นะ
ใครใครบ้างใคร
ว่ารอบรอบแรกรอบแรกต่อกด report
สีฟ้ากับจุด
ถ้าคุณอ้อตายอ้อตายไป
อ๋อไม่ใช่คุณการคุณการ
แล้วทำไมรอบแรก
พี่การก็แปลกๆตอนเริ่มนะแต่ว่าพี่การพี่การไม่ใช่แต่เราก็ไม่รู้อะ
ไม่ quest ไอ้นี่
ผมไม่รู้ครับผม
ไอ้หัวใจ
อ๋อ
เลยเข้าไป
quest ที่คุณอ้อเขาต้มหัวใจคุณคาพีแล้วคุณสงสัยใครคุณพูดมาก่อนฟังคุณคาพีก่อนคุณสงสัยใครคะ
น้องพลกับพี่การ
จุดคนที่ชื่อว่าจุดอะชื่ออะไรเหรอฮะ
น้องพลกับพี่การเนาะหรือคนเดียว
สงสัยน้องพลฮะพี่การไม่ค่อยสงสัยเท่าไหร่สงสัยน้องพล
เราร้องสงสัยพี่การดีกว่า
พี่การแต่พี่การโดนสองเสียงนะ
คนเป็นแน่เลย
คุณคาพีคุณคาพีโดน
คนจะไม่พูดอย่างนี้
เป็นโหวต
เป็นพิราบผมเป็นพิราบ
ใช่
การใจตายเลยนะ
น้องพลยอมรับแล้วนะ น้องพลปลอดภัยใช่ไหมเป็นพิราบเหรออ่ะพี่ให้จามถ้าเป็นพิราบจริง
แล้วไม่กลัวพี่นามีปาดเหรอ
ถ้าเป็นพิราบถ้าเป็นพิราบจริง
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เพราะแมปมันกว้างพี่สงสารจริง
ๆพี่นามีปาดเหรอ
ระวังพี่เตยปาดเถอะ
Hello there.
ใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่คุณคุณคุณโยนให้เขาเหรอคุณโยนให้เขาเหรอ
อมยัง
เฮ้ยอะไรอมอะไรใครอมคุณดีมทำไมคุณพูดอย่างนี้คุณดีมอมอ่ะเขาพูดอมอมอ่ะคุณคุณดีมพูดอมอม
นามีเมื่อกี้แป๊บนึง
มีระเบิด
คุณดีมใครอม
มีระเบิด
เขาคุณดีมพูดอมอมจริงๆคุณดีมเร่งให้ใครอมใครใคร
สี่คนนั้นสี่คนนั้นมีคนเป็นเป็ดคุณต่อหรือไม่ก็สีฟ้าชื่ออะไรนะฮะ
สีฟ้าสีฟ้าชื่อนัทน้องชื่อนัทค่ะ
มีระเบิด
มึงมีระเบิดเหรอ
เป็นเป็ดแน่ๆเลยผมอยู่กันสี่คนแล้วมี
ใช่ต่อ
นัทคุณต่อ
ไม่ใช่
คุณต่อแน่นอน
คุณนัท
น้องนัทเป็นคนอมปะ
เซเลบตายยัง
น้องนัทเป็นอมหรือเปล่าน้องนัทเป็นนกกระทุงปะ
ห้องเรียน
ทุกคนแต่น้องคุณคุณดีมพูดอมอมอะใครเป็นคนอมได้สักคนนะน้องพลรีบจามแล้วรีบเดิน
ไม่ให้เหลือทุกคนเลยยังไงเราไม่มีโอกาสได้พูดหรอกนะ
อะไรอะไรคะน้องพล
เจ๊พวกเรา
น้องพลเป็นไอ้นี่หรอ
คำเตือนระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
โอ้เฮ้
โอ้ my god คุณนามิ
คุณคะพี่อย่าทำอย่างนี้ใครตายใครตายโอ้ยขอบคุณขอบคุณคนตาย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 
นามิตกไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็
โอเค
ใครเป็นคนอม
นามิเป็นระเบิดทุกคนคุณนามิเป็นระเบิด
เราไม่ใช่ระเบิด
อ่านามิเป็น
เราไม่ใช่ระเบิด
มีระเบิดอ่ะใครได้อ่ะใครได้ระเบิดไปอ่ะ
คุณคะพี่คุณอ่ะเป็นระเบิดหรือเปล่า
แล้วคุณนามินั่นแหละเป็นระเบิด
เขาอยู่
ได้ระเบิด
เขาอยู่กับน้องพลสองคนอย่าบอกนะว่าคุณกับน้องพลรวมหัวเราใส่ร้ายเราอะ
ระเบิดไม่สามารถเข้าไปในชุดเกราะได้น้องพลเป็นสอดแนมจริงๆคุณนามินั่นแหละเป็นระเบิดทุกคน
ผมเป็น
น้องพลไม่ใช่สอดแนมเราไม่ใช่ระเบิด
ตอนนี้เป็นเหลือน้อยกว่าแล้วก็ทุกคน
อีนามีนั่นแหละเป็นโอ้โห
ไม่ใช่พี่
ตายแล้วแต่ว่าจะเอาคุณนามิไปอยู่ด้วย
ทุกคนคุณคาพีนั่นแหละเออมึงเชื่อกูเขานั่นแหละโยนกู
ไม่โยนใส่ผม
ก็บอกแล้วเป็นเหลือสองคนสินะ
ทำไม
เกลียดคุณคาพีว่ะ
โวยวายเว่า
รางวัล
ตายสักทีเมื่อไหร่เขาตายเขาตายวะเขาตายไหมเขาตายไหม
น่าจะตาย
ก็ตาย
เขาไม่โยน
ห้องไปแล้ว
เหลือใครพี่ลาบชนะเหรอ
เขาตายไหมเขาตายปะ
ใครตายอ่ะ
ใครตายอ่ะ
นี่ไง
ไม่ใช่เขาถ้าเขาเขาต้องกรี๊ดแล้ว
เขารอดนะ
ระเบิดบั๊กอะระเบิด
อ้าวนี่ไงนี่ไงวะ
อ๋อมึงบักใช่ไหมเออระเบิดบักหลายทีแล้ว
ดาวเวลาก่อนตายผมไม่ตกใจหรอก
เฮ้ยมีคนตายแล้วสีม่วง
ชนะไหมอ่ะโหแพ้
พี่ลาบเหรออ๋อ
ไอ้ตะเชน
เศร้า
ไม่เนียนฮะไม่เนียนฮะ